ยอันนี้คือไม่ได้นะเนี่ย อันนี้กระดาษมันจะเป็นอย่างนี้อ๋อโอเค อันไหนไม่โอเคเราไม่ผ่านนะทุกคน อันไหน เดี๋ยวจะพามาดู ของมาแป๊บเดียวทุกคนใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวแอดมินจะพามาดู อันนี้ของเราอะตรวจเช็คของก่อนจะส่ง แต่ว่ามันจะมีไอ้ตัวขี้เหร่คือมันจะไม่ผ่านนะ เราจะไม่ส่งให้ลูกค้า เนี่ยที่วางไว้ก็ได้ วางพื้นไว้ นี่คือไม่ผ่านนะ เนี่ยเราเช็คของก่อนส่งด้วยทุกคน อันนี้คือยอมรับเลยว่าขี้เหร่นะ อันนี้เดี๋ยวเราจะตีคืนนะ เราจะตีกลับ เนี่ย อันนี้คือเชื่อมขี้เหร่มาก แต่ว่าของเราเนี่ย ตรวจเช็คของก่อนจะส่งทุกคน อันไหนไม่โอเคไม่ผ่านนะ คือไม่ส่งให้เลย มาดู อันนี้คือที่โอเคนะ เรากำลังเช็คของก่อนจะส่งนะ ก่อนแพ็คแล้วก็มาแกะเช็คเลยทีละตัวทีละตัวแบบนี้นะ เนี่ย ดูมุมนะ ดูเลยว่ามันโอเค เห็นไหมทุกคน เนี่ยคือเนี้ย อันนี้จะต่างกับอันเมื่อกี้นะ อันนี้เชื่อมสวยอะไรสวย เราก็ต้องแกะก่อน แล้วก็ห่อแบบนี้ ห่อ bubble แบบนี้นะ เนี่ยเห็นปะซีลกว่าจะซีลเสร็จนะ กว่าจะห่อ final ก็คือจะเป็นแพ็คแบบนี้ นี่ ก็คือห่อ bubble ปุ๊บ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  แล้วก็ซีลเรียบร้อย ส่วนน้องสินค้าจะเป็นตัวนี้เลยทุกคน เป็นชั้นวางของมินิมาร์ทนะ เป็นชั้นอเนกประสงค์ แล้วก็มีล้อตรงนี้ด้วย ของเราจะมีหลายสีนะทุกคน อันนี้เป็น3ชั้น แล้วก็4ชั้น มีสีขาว สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำนะทุกคน ตัวนี้เป็นเหล็กอย่างดี อันนี้คือประกอบแล้วจะเป็นแบบนี้นะทุกคน